สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะ คลิปนี้ผมพามาชมของ rare item หายากนะฮะ Honda CBR 1000 RR นะครับผม เป็น 3R นะครับผมตัวรถนะครับ เป็นรถคศ21 นะครับ ก็คือ รถผลิตปี 2021 นะครับ แต่ว่าออกศูนย์ปี 22 นะ คันนี้ไมล์ น้อยด้วย ไมล์ 5,000 5,000 กว่าโล5,449 โลเดี๋ยวลองฟังเสียงนะ เสียงประมาณนี้นะครับ ตัว สตาร์ทนะฮะ เป็นตัว push start แล้วนะ นี่ก็คือเปิดอันนี้นะครับ เวลาปิดก็บิด ชึบ ก็ปิดแล้ว คันนี้นะครับเป็น Honda CBR RR นะครับ ตัวเป็นตัว Fireblade นะครับผมเป็นตัว SP ตัวท็อปสุด นะฮะ รถเป็นตัวปี 2021 นะครับ รถผลิตปี 2021 ออกศูนย์ 2022 นะครับผม คันนี้นะครับไมล์อยู่ 5,449 กิโลเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ซอยลาดพร้าว 71 นะครับ หรือ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนสตรีวิทยา 2 นะครับผม กรณีพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถแอดไลน์วิดีโอคอลดูรถได้นะ ก่อนจัดไฟแนนซ์ ก่อนตัดสินใจจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดนะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่รายละเอียดให้ดูนะ ชิวหน้าเป็นของแต่งนะครับ ชิวหน้าเป็นของแต่งแล้วก็ โช้คนะครับ โช้คหน้าเป็น Öhlins นะครับผมเบรก Brembo นะครับ มี อากาศหม้อน้ำแล้วก็กันล้มนะครับ เป็นของ Evotech ทั้งคู่นะ แล้วก็ แฟริ่งนะฮะ ไม่มีรอยเลยฮะ สวยๆแบบนี้นะ แข้งข้างสวยๆแบบนี้นะ ท่อเป็นท่อ Akrapovic ปลายดาบนะครับ เป็นท่อ full ไทเทเนียมนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ให้ดูดิสเบรกหลังนะฮะ ยังหนาๆนะครับผ้าเบรกโซ่สเตอร์นะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็ คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 749,000 บาท ประหยัดกว่าออกศูนย์เยอะเลยนะครับ ออกศูนย์มือ1 ล้านกว่านะครับ ตัว 3R นะฮะ คันนี้ 749,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 49,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 17,000 บาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0979580058 นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0979580058 เช่นกันนะครับ ผมเซลหยกนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ